ครับต่อไปเป็นก่อนจะไป EP 6 นะ ก็คือ EP 6 คือการทำหน้าเหลืองเต็มนะ เราจะมาเรียนรู้รูปแบบที่เราทำหลังจากไปทำกากบาทเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเจอกากบาทได้ทั้งหมด 7 แบบ แบ่งเป็น 3 กลุ่ม 1 กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะ มาดูกลุ่มแรกก่อน กลุ่มแรกเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเป็นกากบาทโดยที่มุมทั้ง 4 มุมเนี่ย ไม่มีสีเหลืองเลย เห็นไหม ทำไมถึงมี 2 แบบ มี 2 แบบนะ มาดูใกล้ๆ อันที่ 1 อันที่ 2 อันนี้อันที่ 1 เป็นกากบาทที่สีเหลืองมันจะไปอยู่ ข้างซ้ายกับข้างขวาทั้งคู่ กับอันนี้เป็นกากบาทที่สีเหลืองอาจจะไปอยู่ข้างซ้ายกับข้างขวาไม่มีมันจะไปอยู่ข้างหลังอันข้างหน้าอันนะเห็นไหมไม่เหมือนกันเห็นไหม โอเคอ่ะง่ายๆ แบบนี้ถ้าเจอแบบนี้นะครับจำไว้ว่าถ้าไม่มีเหลืองเลยถ้า มุมทั้งสี่ไม่มีเหลืองเลย ด้านหน้าบนด้านหน้า บนซ้ายต้องไม่มีเหลืองด้วย จะเป็นแบบนี้ไม่ได้อย่างนี้มีเหลืองต้องหมุนให้ด้านที่ไม่มีเหลืองแล้วค่อยหมุนสูตรปลานะครับ อันนี้เรื่องตำแหน่งก่อนตำแหน่งที่ถูกต้องคือถ้าข้างบนไม่มีเหลืองข้างหน้า บนซ้ายตรงเนี้ย ต้องไม่มีสีเหลืองนะ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าไม่มีสีเหลืองด้านหน้าบนซ้ายก็ต้องไม่มีสีเหลืองจะเป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้ไม่สนนะบนขวาไม่เกี่ยวแค่บนซ้ายต้องไม่มีเหลือง นี่อันนี้ก็ไม่มีเหลืองก็จะจับฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ทั้งคู่นะ โอเค อ่ะต่อไปสามอันนี้เดี๋ยวหยิบทีละอันนะ มองก็คือเห็นว่ามันจะมีสีเหลืองขึ้นมา2อัน1อัน2อัน1อัน2อัน1อัน2อันเห็นไหมมันจะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวทะแยงนะ ดูลูกแรกก่อน ก็ง่ายๆถ้าเจอว่า มีสีเหลืองขึ้นมาให้เอาด้านเนี่ย ถ้ามีสีเหลืองปุ๊บหมุนเลยให้มุมบนซ้ายต้องเป็นสีเหลืองเหมือนกันมีเหลือง2อันมุมบนซ้ายต้องมีสีเหลืองจำไว้ เหลือง2อัน มุมบนซ้ายต้องมีสีเหลืองมุมด้านหน้าบนซ้ายต้องมีสีเหลืองนะครับ โอเคนะมีเหลืองอันปุ๊บ มีเหลือง2อัน มุมบน ซ้ายต้องมีสีเหลืองนะเห็นไหมถ้าฝั่งนี้ไม่มีใช้ไม่ได้ ไม่ได้ต้องวางให้มุมบนซ้ายมีสีเหลืองถ้ามี2ต้องมีเหลืองที่มุมบนซ้ายนะครับ อันนี้ก็เช่นกันมีสีเหลืองอันนี้อยู่ตรงข้ามกันแล้วก็มีขึ้นมา2อันเหมือนกันก็ มุมบนซ้ายมีสีเหลือง การที่สอนให้มอง ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะหมุนสูตรปลาวนหลายสิบรอบก็จะไม่เสร็จ นี่มาเจอนี่คือเจ้าของสูตรครับ เจ้าของสูตรก็คือเป็นสูตรปลาเห็นเป็นรูปปลาไหม หางปลา นี่คือหางปลานี่หัวปลานะครับ หัวปลาต้องที่มาด้านซ้ายล่างเสมอนะเหลืองอยู่บนนะหางปลาต้องอยู่ข้างซ้าย ข้างซ้ายล่างเสมอนะครับ โอเคนะเห็นไหมอย่างนี้ สังเกตดูว่าปลาเนี่ย จะ เหมือนข้างบนเหมือนกันแต่มองด้านข้างปุ๊บอันนี้มีเหลืองอันนี้ไม่มีเหลืองเห็นไหม เหลืองมันจะอยู่คนละฝั่งกันโอเคแต่ต้องวางเหมือนกันคือถ้าเป็นรูปปลาแท้ๆเนี่ยมีขึ้นมาเหลืองเดียวเนี่ย ก็ต้องให้สีเหลืองอยู่ข้างล่างซ้ายนะครับก็คือนี่แหละอยู่ นี่เป็น ไอ้มุมนี่เป็นมุมสังเกตเห็นไหม ถ้าไม่มีก็อันนี้ก็ต้องไม่มี ถ้ามีอันเดียวก็มุมเนี่ยฝั่งเดียวกันแหละแต่ด้านข้างหรือด้านบนเท่านั้นเองโอเคนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวอันนี้รู้ตำแหน่งแล้วนะเดี๋ยวจะมาสอนบิดคลิปต่อไปนะครับ